สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีตุลนะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนกรกฎาคม นะครับ ลัคนาราศีตุลเนี่ย ดาวประจำตัวท่านคือดาวศุกร์นี่นะฮะเลข6ไทยเนี่ยนะฮะดาวศุกร์ วันนี้เดี๋ยวนี้นะฮะ ดาวศุกร์ไปอยู่ในภพสุภะครับนะครับ สุภะแปลว่าอะไรก่อนสุภะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลสุภะแปลว่าความสำเร็จสุภะแปลว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวฉัน เนี่ยคือความหมายเขาคือคุณไปอยู่อย่างเงี้ยเหมือนกับ ฉันต้องใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเหตุอะไรใช่ไหมฉันต้องไปใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่ สาเหตุอะไรเดี๋ยวค่อยมาดูกันเผื่อเขาจะบอกในดวงดาวเผื่อบอกไม่บอกไม่บอกก็ไม่รู้ <laughs> นะ อันนี้คือไม่ใช่คิดเอาเองไม่ใช่เฮ้ยพึมพำพึมพำอ่ะต่อไปไม่ใช่อย่างนั้น ดาวนพเคราะห์ทั้ง9เป็นที่ตั้งในการทำนายทายทัก นะนี่ถึงเรียกว่าวิชาโหรที่ถูกต้องนะจะทึกทักเองอย่าทึกทักเองครับดาวไม่ถึงก็อย่าไปทาย นะดาวถึงเราทายทีนี้ฉันไปอยู่สุภะเอ๊ะฉันต้องไปปฏิสัมพันธ์อะไรกับผู้หลักผู้ใหญ่ฮะหรือฉันต้องไปเกี่ยวข้องอะไรกับต่างถิ่นแดนไกลหรือเฮ้ยเกิดความสำเร็จอะไรบางอย่าง กับฉัน ทายได้อย่างนั้นครับทายได้อย่างนั้นนะฮะทีนี้อ่ะลึกเข้าไปอีก ลึกตรงไหนฮะลึกตรงดาวศุกร์อยู่ฉันก็ไม่ได้อยู่คนเดียวเดี๋ยวก่อน ก่อนที่ฉันจะไม่ได้อยู่คนเดียวเนี่ย ฉันไม่ได้เป็นดาวศุกร์เนี่ยฉันไม่ใช่ตนุรักษ์อย่างเดียว ฉันมาจากพฤษภด้วยก็คือเจ้าเรือนมรณะ นะครับ มรณะ ก็มาสู่สุภะนะมรณะแปลว่าอะไรมรณะแปลว่า จากไป มรณะเจ็บไข้ได้ป่วย ในส่วนดีมีมรณะแหมฟังเสียงแล้วเฮ้ยมรณะมรณะโอ้โหชื่อก็กลัวแล้วแต่จุดดีมีครับยืนยันครับจุดดีของมรณะคือมรดกตกทอดก็ได้ครับหรือจะเรียกว่า ไอ้เรื่องเก่าๆที่ฉันทำเอาไว้อันนี้ก็ได้มรณะเนี่ย นะครับ เรื่องเก่าๆที่ฉันทำเอาไว้ เกิดลาภเกิดผลนะความสำเร็จนี่แสดงมันออกดอกออกผลแล้วล่ะนี่ทั้งในส่วนเสียล่ะในส่วนเสียเฮ้ยมรณะมาสุภะเมื่อกี้มีคำว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ใช่ป่ะ เฮ้ยมีมรณะมาเจ็บไข้ได้ป่วยอันนี้ระวังนะระวัง ผู้หลักผู้ใหญ่ ในบ้านอะ เจ็บไข้ได้ป่วยอันนี้ก็ทายได้นะฉันอย่างที่บอกแต่ทีแรกฉันต้องไปข้องเกี่ยวอะไรกับต่างถิ่นแดนไกลหรือญาติผู้ใหญ่ทีนี้มีมรณะมา มรณะมาเฮ้ยหรือว่าท่านไม่สบายฉันก็เลยไปดูแลอันนี้ยังทายได้นี่อย่าลืมนะดาวเดือนทายเดือนเดียวนะ ในเดือนนี้กรกฎาคมนะเจ็บไข้ได้ป่วยฉันก็เลยไปเยี่ยมก็ได้ไปเยี่ยมก็ได้ไปดูแลก็ได้ อย่างเงี้ยคือถึงเนื้อถึงตัวกันละได้เห็นกันละอะไรอย่างเงี้ย ทายอย่างนั้น นะครับทีนี้คุณก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะ อยู่กับใครอยู่กับพระอาทิตย์นะใครพระอาทิตย์มาจากราศีสิงห์ครับพระอาทิตย์นะ ลาภะครับ ลาภะแปลว่าราภผลเฮ้ยผลประโยชน์ก็ได้นั่นค่ะ มีลาภะมาสู่สุภะเอาละเอาละแล้วฉันอยู่ตรงนี้ด้วย ถึงฉันละทีนี้นะลาภะอยู่นี่ฉันอยู่นี่นะฮะคู่สมพล นะคู่สมพลแสดงว่าเป็นมิตรต่อกันสิเอาทายอย่างนั้นแสดงว่าให้คุณต่อกันสิเอาทายอย่างนั้น <laughs> นะฮะนะฮะลาภะก็อยู่ตรงนี้ฉันก็อยู่ตรงนี้ลาภะเป็นราชาโชคด้วย นะฮะราชาโชคด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> นะฮะนะฮะลัคนาราศีกุมลัคนาราศีตุล ในเดือนกรกฎาคมนะตัวคุณก็อยู่ตรงเนี้ยนะในภพพระถ้าตีว่าตรงนี้คือความสำเร็จก็ได้อะนะฮะฉันก็อยู่ตรงเนี้ย ลาภผลฉันก็อยู่ตรงเนี้ย นะจุดดีคือเฮ้ยฉันอาจจะอยู่ตรงเนี้ย แล้วผู้หลักผู้ใหญ่ฉันป่วยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะถ่ายได้เนี่ยมันต้องมีเสียครับไม่มีหรอกฮะ ดีไม่มีเสียไม่มีครับแล้วก็เสียจนไม่มีดีก็ไม่มีอีกครับนะฮะมันจะเป็นเหรียญสองด้านอยู่ด้วยกันตลอดเมื่อคุณกำเหรียญในมือ นะฮะแบออกมาเป็นหัวหรือจะแบออกมาเป็นก้อยคุณลองพลิกสิพลิกไปมันก็เป็นอีกด้านหนึ่งคือคุณต้องกำทั้งหัวทั้งก้อยไว้ในมือฉะนั้นเอาแต่ดีๆไม่เอาร้ายคงเป็นไปไม่ได้ครับมันจะต้องมีจุดเสียให้คุณด้วยครับและก็มีคุณประโยชน์ให้คุณด้วยครับ นะตรงนี้อ่ะจุดเสียเสียอย่างไร อาจจะเรียกว่า ในจุดเสียนะ ฉันต้องไปเยี่ยมอะไรฮะฉันต้องไปเยี่ยม ญาติผู้ใหญ่ที่เจ็บไข้ได้ป่วยลาภะอยู่เสียลาภเสียผลสิเห็นไหม นะหรือฉันต้องไปปฏิสัมพันธ์อะไรกับ ญาติผู้ใหญ่แล้วเกิดลาภเกิดผลเอ๊ะ ไปถึงเขาให้ตังค์อ้าวถ่ายได้เพราะอะไรฮะเป็นมรณะ มานี่มามานี่มาเดี๋ยวจะโอนที่ให้อ่ะรับไปสิ <laughs> รับไปสิก็ยังได้เลย ก็ยังได้หรือมามามาจะแบ่งอะไรให้เอารับไปสิรับไปสิ <laughs> ใช่ไหมทายอย่างนั้นครับผมจุดนี้เนี่ยน่าสนใจฮะเสียคืออาจจะไป จุดเสียน้อยกว่าจุดดีนะบอกก่อน นะ ยกเว้นอะไรยกเว้นทายสุดโต่งไปเลย นะฮะเอาแบบสุดซอยสุดลิ่มทิ่มประตูไปเลยนะฮะมรณะอยู่อย่างเงี้ยหรือมีมรณะมาสู่สุภะเนี่ยนะฮะ ทายแบบ ต้องขอโทษขอขมาโทษด้วยนะญาติผู้ใหญ่จากไปแล้วได้มรดกอ่ะอันนี้เรียกว่าสุดลิ่มเลย เสียเยอะไหมเสียเยอะได้เยอะ เห็นไหมได้มรดกเลยอ่ะได้เยอะไหมล่ะ เท่าที่เขามีลองคิดดูดิเยอะมากก็หมดเรียกว่าหมดหน้าตักเลยอ่ะแต่ก็เสียหมดหน้าตักเหมือนกัน เห็นไหมเวลาให้ก็ให้หนำใจเวลาเสียก็เสียหนำใจเหมือนกันหนำใจเขาเหมือนกัน นะคือ เราทายดวงจะเอาแต่ได้เฮ้ยเชียร์อย่างดีบ้าอย่าเข้าข้างอย่างนั้นสิอย่างนั้นก็นึกเอาเองจะมาทายกันทำไมอ่ะจริงปะอ้าวเอาพูดตรงๆเลย นึกไปเองสิอย่างนั้นอ่ะ จะมานั่งทายให้มันเหนื่อยทำไมจะมานั่งฟังให้มันเหนื่อยทำไมก็คิดไปดีอย่างนั้นดีอย่างนี้มโนไปเลยแต่ถ้าเอาดาวนพเคราะห์มาเป็นที่ตั้ง มันต้องทายแบบนี้อย่าเข้าข้างครับดีเป็นดีร้ายต้องกล้าทายร้าย เพราะอะไรฮะถ้าร้ายคุณก็ไปแก้ไขเอาสิคุณก็ไประวังสิข้างหน้าสะพานขาดอ่ะ คุณจะดุ่มๆเดินให้ตกก็เรื่องของคุณก็แล้วกันถูกไหม นั่นแหละครับทีนี้ มาดูดาวการเงินกัน นะฮะ ดาวการเงินของลัคนาราศีตุลก็คือเจ้าเรือนพิจิกเนี่ยใครยกมือขึ้นยกมือขึ้นนะฮะอังคารครับนะฮะเว้ย <laughs> การเงินไปตกมรณะเงี้ย นะ ตรงนี้ยังลาภผลยังดีอยู่เลยนะลาภผลยังดีอยู่เลยนะฮะ การเงินรายได้ฉันทำไมตกมรณะอย่างนี้ อย่างที่บอกครับ ตรงนี้ ต้องดูทักษะนิดหนึ่งนะฮะ อังคารเนี่ยถ้าอังคารเสียตังค์แน่นอนตรงนี้เสียด้วยเลยตรงนี้เสียด้วยเลยบอก ให้เลยนะฮะเรียกว่า ฉัน การเงินไปสู่มรณะเนี่ยมรณะเจ็บไข้ได้ป่วยเสียเงินกับเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยอ่ะ ไปหาญาติผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยโทรมาบอกบึงไปเลยแอดเติมน้ำมันละ1 2ไปหาหมออ้าวเสียค่าหมอ2แหละ เสียลาภเสียผลไหมล่ะ ในจุดดีอย่างที่บอกฮะ มรณะมันแปลว่า มรดกตกทอดอะไรเงี้ย ปึ้งนะการเงินตกมรณะปึ้งตรงนี้อยู่อย่างนี้ฮะอาจจะได้มรดกก็ได้ครับอย่างที่บอกเมื่อสักครู่เนี่ย นะฮะ ดาวเนี่ยหนึ่งดวงเนี่ยทายร้ายได้แต่ถ้าดูโดยรวมแล้ว ต้องดูให้หมด แล้วค่อยทายถ้าดูดวงเดียวทาย แล้วก็ทาย1 1 1 1ไอ้จะประกอบเรื่องยังไงดีตรงเนี้ย ดาบสองคมฮะอังคาร นะครับ ต้องดูทักษะดีๆทักษะประกอบด้วยบริวารอายุเดชศรีมูลละอุตสาหะมนตรีกาลกินีนะฮะ7ส่วนได้8ส่วนถือว่าดีมันมีทั้งหมด8ทักษะ7ใน8บริวารอายุเดชศรีอะไรพวกนี้ดีมีหนึ่งเดียวฮะกาลกินีตกกาลีเข้าไปแล้วก็ นะฮะเดือดร้อนทางการเงินละทีนี้นะฮะมรณะก็ไม่ค่อยดีกาลีก็สถิตอีกเรียกว่ามีเหตุเสียตังค์อะ มีเหตุเสียตังค์ครับนะฮะมีเหตุเสียตังค์ครับนะฮะหรือเสียตังค์กับตรงนี้ก็ได้นะครับนะฮะเสียตังค์กับตรงนี้เนี่ยฉันต้องพาไปหาหมอเมื่อสักครู่นี้หากเป็นสิริมงคลอ่ะ เงินเงินทองทองฉันเนี่ยเงินเงินทองทองฉันเนี่ยตรงนี้ตีว่าได้เลยนะบอกให้ ตรงนี้ตีว่าได้เลยนะฮะประมาณอย่างนี้นะครับทีนี้อังคารนอกจากเป็นดาวการเงินคุณแล้วเขาเป็นอะไรฮะเป็นดาวคู่ครองครับ แยกกันทายนะเงินก็ส่วนเงินคนละภพเรือนเนี่ยเงินก็ส่วนเงินถึงดาวเดียวกันต้องตีคนละความหมายอย่าเอามารวมกันรวมกันยากฮะบางที ก็ต้องรวมกัน ในบางเรื่อง บางเรื่องก็ต้องแยกกันทายฮะ ดาวมีอยู่10 ดวงอ่ะ นะฮะแต่เรื่องราวมนุษย์มันมีเป็นโอ้โหไม่รู้กี่เรื่องนะฮะ บางอย่างเราก็ถ่ายเรื่องนั้นบางอย่างเฮ้ยต้องมารวมกันถ่ายนะตรงนี้ครับนะ อังคารเนี่ยคือ ปัตตนิปัตตนิแปลว่าคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญานั่น นะฮะ มาอยู่ในภพมรณะ อ่ะกำปั้นทุบดินให้ฟังสักทีหนึ่งก่อนอ่ะ ปัตตนิมาสู่มรณะคู่ครองป่วยอ่ะเสียลาภเสียผลตรงนี้ยังถ่ายได้เลยเห็นไหมเห็นไหมเป็นอังคารเนี่ยฉีกออกมาถ่ายแล้วเฮ้ยญาติผู้ใหญ่ฉันไม่ได้ป่วยหรอกนะแต่เธอเนี่ยแหละป่วยเพราะเธอป่วยก็ต้องใช้เงินอยู่มรณะเงินก็อยู่มรณะสามีก็คู่ครองก็อยู่มรณะเธอป่วยก็เลยต้องใช้เงินเสียลาภเสียผลก็ว่ากันไป อย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะทีนี้ ถ้าไม่ใช่เรื่องนั้นล่ะถ้าไม่ใช่เรื่องป่วยล่ะคู่ครองมรณะเฮ้ยมีเหตุให้ห่างจากคู่ครองครับ แต่ไม่ใช่ห่างไกลกันมากมายนักเพราะว่า อย่าลืมว่าอังคารไม่ใช่ดาวปีถ้าอยู่เหมือนกับเป็นราหูเสาร์พฤหัสเนี่ยอยู่กันเป็นปีเฮ้ยโอ้โหเป็นปีเลยเหรอ ทีนี้เขาอังคารเนี่ยเขาเดินราศีละ45วันไม่เกินนี้แหละ นะฮะประมาณเนี่ยอาจจะมีบางเดือนอาจจะมีพักมนเสิร์ตอะไรอาจจะเกิน45วันได้แต่โดยหลักของเขาเฉลี่ยคือ45วันต่อ1ราศีนะประมาณเดือนกว่าเดือนกว่า ก็แสดงว่า เขามามรณะแค่เดือนกว่าเราต้องตีอย่างนี้เขามามรณะเดือนกว่า นี่เราตีแบบกลมๆนะเพราะจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ไปดูว่าท่านเสิร์ชหรือมนหรือพักหรือผมก็ไม่ได้ดูด้วยต้องขอโทษทีนะฮะเพราะดาวจรเนี่ยมันคือแต่ละวันอ่ะคือดูแหละพอดูดวงกับผมเป็นคนยังไงไม่รู้ดูดวงเสร็จผมจะลืมทั้งหมดเลย ที่คุยมาสักครู่เนี้ย ลืมเพราะอะไรฮะเดี๋ยวต้องมีอะไรใหม่ๆเข้ามาจำถ้าไม่ดีลีทออกไปเร็วๆเนี่ยคือ ผมดูมานานๆนี่จนผมทำได้อะไม่รู้เป็นไรอะ แล้วมันเสียหายตรงไหนฮะเสียตรงที่ว่าบางทีผมจะไปหุงข้าวเดินไปเฮ้ย ฉันจะทำอะไรวะเนี่ยนี่คือข้อเสียด้วยครับ ดีตรงที่ว่าผมได้ลืมดวงชะตาเมื่อสักครู่นี้แต่ผมก็ต้องใช้ชีวิตแบบลืมๆอย่างนี้ด้วย วันนี้ให้ตังค์ลูกไปโรงเรียนหรือยังเฮ้ย ลืมนี่ลืมจริงจริง นะ มันลืมง่ายก็เลยลืมอย่างอื่นไปด้วยอ้าวแต่ดีตรงที่ว่าผมได้ลืม ดวงชะตาเก่าเพื่ออะไรฮะเข้ามาดวงชะตาใหม่เพราะว่าเมื่อก่อนเคยลืมไม่ได้แล้ว อ้าวคุยถึงธนูเหรออ้าวไม่ใช่เจ้านี้เขาเมธดีกว่าอ้าวกูไปไหนแล้ว <laughs> พบเรือนดาวดำโอ้ เสียหายอายเขาอีกก็เลยต้องลืมหัดลืมก็เลยเนี่ย เห็นไหมเหมือนดวงดาวอะครับ ให้ก็ส่วนให้แต่จะต้องทำร้ายร่วมด้วยเสมอๆครับยืนยันครับนะ คู่ครองอัด ลัคนาราศีตุลเนี่ยในช่วง เดือนนี้อาจจะมีในกรกฎาเนี่ยอาจจะมีเหตุห่างจากคู่ครองครับ แต่คงจะไม่ ห่างไปเลยหรอกครับ มีเกณฑ์ห่างครับมีเกณฑ์ห่าง นะด้วยอะไรบางอย่างก็ได้อะผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรดาวบอกว่าถ้าดาวบอกเราก็บอกอะนะเราต้องดูไปเรื่อยๆให้เขาบอกอะไรมากกว่านั้นไหมถ้าบอกมากกว่านั้นก็ทายลึกลงไปเช่นตรงนี้ อันดับแรกก่อนมีเหตุห่างจากคู่ครองหรือคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญา นะมีเหตุให้ห่างไกลกัน เหมือนกับเฮ้ย เธอกับฉันเนี่ยหุ้นกันมาเนี่ยรู้สึกมันมีอะไรทำแม่งนะ ทิ้งระยะห่างสักหน่อยก่อนดีกว่าไหมอ่ะแล้วค่อยว่ากันขอตรวจสอบอะไรบางอย่างก่อนไหมแล้วค่อยกลับมาอะไรอย่างนั้นก็ได้ ตรงนี้ก็ทายกับคู่ครองนะ คู่ครองเราโกรธกันอยู่เราแยกกันอยู่สักพักหนึ่งเมื่อเราคิดได้แล้วเราค่อยมาว่ากันว่าจะกลับมาไหมก็อีกเรื่องหนึ่งอย่างนี้ก็ได้ครับ นะทีนี้อังคารก็ไม่อยู่คนเดียวสิพระรหัสอยู่ด้วย ใครพระรหัส <laughs> อาริเอากูเอาเขาให้แล้วอาริมาอาริมาอาริแปลว่าอะไรเอามาจากมีนเนี่ยอาริแปลว่าปัญหาครับ ปัญหาอุปสรรคภาระหนี้สินเจ็บไข้ได้ป่วยอ้าวมีเจ็บไข้ได้ป่วยซ้อนเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วอะไรฮะแล้วมาอยู่สุขแล้วก็มาอยู่สุขภากับลาภกับผลด้วย ระวังเสียตังค์กับเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย แต่ก็ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยให้เงินให้ทองครับแล้วจะรู้เอง <laughs> เจ็บไข้ได้ป่วยทำไมถึงให้เงินให้ทองฉันได้คุณต้องถาม คือจะถามทุกคนไม่ได้หรอกครับบางคนเขาไม่ไปสัมพันธ์เรื่องนี้ บางคนจะสัมพันธ์เรื่องอื่นครับแต่อยู่ในภพเรือนนี้แหละผมไม่สามารถยกทั้งหมดมาได้จริงๆภพเรือนนี้มันเยอะมากครับความหมายผมเอาที่เราคิดได้เร็วๆอ่ะเพราะผมไม่มีสคริปต์อยู่แล้วในการอัดคลิปนะเราอัดปุ๊บเราก็ถ่ายไปนะซึ่ง มันจะคือผมไม่เห็นทั้งผมเห็นข้อมูลแค่นี้ ผมเห็นข้อมูลอยู่แค่นี้ ผมเลยหยิบไอ้ที่มันเนื้อ แล้วว่า ต่อยหมัดตรงเข้าหน้าเนี่ย มันต้องมีดาวเดิมให้ผมเห็นนะเนี่ยผมต่อยตรงเลยนะผมต่อยหมัดตรงเลยโอ้โดนเฮ้ยอย่างเงี้ยพอได้เดี๋ยวนี้ผมเห็นดาวจรอย่างเดียวเอง ทักษะยังต้องไปหยิบมาใส่เลย <laughs> ทักษะยังต้องไปขอหยิบมาใส่เลยลองใส่ดูเลยทักษะจริงๆเป็นยังไงก็อีกเรื่องเห็นไหมใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเพราะทักษะถ้าลงตึง สีอยู่ตรงไหนกาลีตรงไหนที่เหลือเป็นอะไรอ้าวทีนี้เราก็เห็นไหมมันคนละเรื่องคนละเรื่อง ทีนี้เรายกแค่ดีกับร้ายมาให้เราก็เลยไม่รู้ดาวอื่นต้องเป็นใครดีไงประมาณอย่างนี้นะฮะทีนี้ อาริก็มาอยู่มรณะด้วยนะฮะ อาจจะเรียกว่า เกิดนี่การเงินเนี่ยถ้าตีคู่นี้นะการเงินคุณอยู่มรณะการเงินคุณอยู่มรณะแล้วมีอริร่วม เรียกว่ายืนยันเลยครับในเดือนกรกฎาคมลัคนาราศีตุลได้มีปวดหัวทางการเงินแน่ละ เชื่อผมไหม ยกเว้นคือ แต่ละคำทำนายมันมีข้อยกเว้นยกเว้นอะไรฮะยกเว้นดวงชะตาเดิมแข็งแกร่งหรืออ่อนแอเช่นเนี่ย ถ้า หากลัคนาราศีตุลท่านใดการเงินคุณเดิมมันไม่แข็งแกร่งผมบอกได้เลยว่าคุณได้ปวดหัวการเงินเนี่ยในเดือนนี้คุณได้ปวดหัวกับคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาแน่ๆล่ะ นะฮะในเดือนกรกฎาเนี่ยแน่ๆล่ะระวังให้ดียกเว้นคนที่แข็งแกร่งก็คือเดิม เงินฉันแข็ง นะดวงชะตาเขาเงินแข็งเงินแข็งก็เหมือนภูเขาอะฮะคุณเอาไข่ไปเฟี้ยงอะมันก็เลอะเทอะเปล่าๆอะครับทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฉันแค่ระคายผิวขนและแข้งร่วงเป็นเส้นสองเส้นฉันไม่เดือดร้อนหรอก แต่รู้สึกว่าเสียดายอะได้แต่เดือดร้อนหรือไม่เดือดร้อน แต่ถ้าการเงินคุณไม่แข็งตั้งแต่แรกคุณเจอดาวอยู่คู่กันอย่างนี้ คุณก็ เหนื่อยจังเว้ยเดือนนี้ยังไงดีวะจะไปทางไหนดีวะเนี่ย ถ่ายได้อย่างนั้นเหมือนกันนะเรื่องคู่ครองก็เหมือนกันเดิมคู่ครองแข็งแกร่งดีฮะ ทะเลาะกันยังไงฉันอาจจะกระฟัดกระเฟียดขับรถออกจากบ้านนะไปเดินห้างสักพักหนึ่งเอ้ยคิดถึงคนรักจังเลยกลับบ้านดีกว่าก็กลับมาดีกันได้เห็นไหมเขาแข็งแกร่งอะ จรมาทำร้ายก็ทำไม่ได้หรอกฉันเป็นภูเขาอะ ถ้าเดิมคู่ครองอ่อนแออยู่แล้วนะฮะระวังอะระวังดาวจรก็ดาวจรเนี่ยจรมาโชะ เรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลย อย่างนั้นคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาเกิดความเสียหายทันทีเลย ถ่ายได้อย่างนั้น นะพระรหัสเป็นใครอีกพระรหัสมาจากธนูฮะภพสหัชชะครับ นะสหัชชะก็มามรณะมีการติดต่อสื่อสารและสหัชชะ สหัชชะแปลว่าญาติหรือเพื่อนก็ได้ครับ นะญาติเอ่ยเพื่อนเอ่ยนะได้หมดนะ มีการติดต่ออะไรเกี่ยวกับทางการเงินที่เสียหายไหมทายได้อย่างนั้นนะครับ นะหรือว่าเพื่อน หรือว่าญาติ นะฮะ มาพึ่งพาทางการเงินก็ยังทายได้เลยครับ นะยังทายได้เลยครับ นี่แหละครับสำหรับพระฤหัสบดีทีนี้ราหูล่ะ นะฮะ ราหูเนี่ยเป็นเจ้าเรือนราศีกุมครับ นะราศีกุมภพอะไรฮะภพปุตตะ ปุตตะแปลว่าอะไร ปุตตะแปลว่าบุตรบริวารต่อยสักทีหนึ่งก่อนบุตรบริวารไปอรินะฮะบุตรบริวารไปอรินะฮะเกณฑ์เนี้ยและ อริก็มาตรงนี้ มรณะด้วยเนี่ยนะฮะ อาจจะเรียกว่าบุตรบริวารเกิดเจ็บไข้ได้ป่วย มันอยู่ภพไหนแต่ละคนเนี่ยเห็นไหมคือตุลมีต้องกี่ล้านคนบางคนก็ลูกหลานเขาบางคนก็ญาติผู้ใหญ่เขาบางคนก็สามีเห็นป่ะ ดาวบอกมาเนี่ยไม่ใช่ว่าเฮ้ยทั้งหมดต้องเป็นอย่างนี้หมดเลยก็เกินไป หนึ่งในนี้เขาบอกว่าหนึ่งในนี้ระวัง นะแล้วก็หนึ่งในเนี้ย จะเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้มันไม่ได้แปลว่าเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างเดียวนี่อริใช่ไหม เฮ้ย บุตรบริวารฉันไปสร้างปัญหาอะไรบางอย่างแล้วอย่างถ่ายได้ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วไงแต่ฉันสร้างปัญหานะ หรือมีคำว่าอะไรฮะ มีคำว่า ภาระหนี้สิน นะครับ ปุตตะมาภาระหนี้สินนะฮะบุตรบริวาร นะมีภาระหนี้สินมาให้ฉันแก้ถ่ายได้อย่างนั้น แต่เดี๋ยวก่อนปุตตะก็ไม่ใช่ว่าแปลว่าบุตรบริวารอย่างเดียวปุตตะมันแปลว่าอะไรฮะมันแปลว่าการลงทุนยังได้เลยเห็นไหม ปุตตะบางคนก็เอาเรื่องลูกบางคนก็เอาเรื่องลูกน้องบางคนก็เอาบริวารที่เลี้ยงดูบางคนก็เป็นเรื่องของการลงทุนเห็นหรือยังปุตตะเหมือนกันต่างยังต่างกันตรงนี้แหละเห็นไหมภพเรือนก็ต่างกันไปอีกเห็นป่ะมันอยู่ในหัวข้อเนี่ยใครจะเอาเรื่องไหนมาใช้แต่ละดวงแต่ละดวงก็ไม่เหมือนกัน นะครับนะฮะ ยกเว้นอ้าวดาวเดิมพอละเอียดขึ้นไปได้ คือเหมือนกับคุณมีช้อยมากขึ้นเราก็สามารถเรียงร้อยคำทำนายได้มากขึ้นอะไรอย่างนี้ ทีนี้ การลงทุนเฮ้ยไอการลงทุนของฉันในขณะเดือนนี้ การลงทุนในเดือนนี้ของฉันน่ะ นะฮะ เฮ้ยมันอาจเกิดปัญหาได้นะ นะมันอาจเกิดปัญหาได้นะ ฮะมันอาจเกิดภาระหนี้สินได้นะอย่างนี้เป็นต้นครับหรืออะไรครับ หรืออย่างที่บอกฮะมรณะแปลว่าอะไรเรื่องเก่าๆ การลงทุนของฉันในปุตตะไปสู่อริอริคือปัญหาการลงทุนของฉันเกิดปัญหา ปัญหาครั้งนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดหรอกนี่มาอยู่มรณะมันเกิดขึ้นมาต้องนานแล้วแต่คุณยังไม่ได้สะสางมันแค่นั้นเองมรณะไงเรื่องเก่าๆไงอย่างที่บอกอะเห็นไหม ขยายความได้ยังขยายความได้แล้ว ใช่ไหมบางคนก็เป็นอีกเรื่องบางคนก็เรื่องอย่างเงี้ยขยายความ ออกไป นะครับ บางคนเนี่ยการลงทุนเนี่ยปุตตะแปลว่าการลงทุนใหม่ๆอย่างได้เลยบางคนก็เรื่องเก่าๆที่ฉันทำไอ้ลงทุนเนี่ย ครั้งที่ลงทุน เอาไว้เนี่ยมันเกิดเรื่องต้องนานแล้วล่ะฉันเพิ่งไปเคลียร์บางคนการลงทุนใหม่ๆนี่ตีความได้อีก ปุตตะนี่ เป็นการลงทุนใหม่ในเดือนกรกฎาคมพอลงปุ๊บปัญหาปั๊บ เรียบร้อยไหมเสียหายมรณะคือเสียหายก็ได้เห็นปะตีความได้เหมือนกันครับ นะตีความได้เหมือนกันนะบางคนบอกไม่เห็นเป็นอย่างนี้ก็ดาวเดิมคุณเป็นยังไงอ่ะมันออกอีกเรื่องก็ได้ ผมบอกแล้วไงโจทย์ไม่ครบจะให้ทายเป๊ะ <laughs> นะ นะ ก็ดีเหมือนกันเว้ย <laughs> นะเราทายตามดวงดาวครับ นะผมไม่มียานนะบอกก่อน <laughs> นะผมไม่รู้หรอกจริงผมเป็นคนเรียกว่าไงผมก็เป็นโหรแค่ ทำนายตามดวงดาวได้แค่นั้นเองถอดรหัสดาวได้เท่านั้นเองผมไม่มีองค์ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละครับผมไม่รู้ผมอ่านตามดวงดาวนี่นะทีนี้ดาวเสาร์ล่ะ นะ ลัคนาราศีตุลดาวเสาร์มาจากเจ้าเรือนมังกรฮะใคร พันธุครับพันธุแปลว่าบ้านที่ดินยานยนต์ครับนะหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่คนในครอบครัวฉันมีพันธุพันธุไปไหนพันธุไปสู่ปุตตะ พันธุไปสู่ปุตตะนะการที่พันธุไปสู่ปุตตะเนี่ย นะมันจะบอกว่าปุตตะมันไปอีกอย่างว่าความยินดีก็ได้ครับ นะแต่ตรงเนี้ยคงจะไม่ยินดีทำไมล่ะก็พันธุไปสู่ปุตตะเนี่ยมันน่าจะยินดีแต่ที่ไม่ยินดีก็ราหูไปอยู่อาริ เข้าใจไหมเอ่ยเนี่ย อ่านดาวสองเขาเรียกว่าเริ่มเป็น2จังหวะแหละ2จังหวะจริงๆมันอ่านได้ 3-4 จังหวะตามดวงดาวนี่แหละแต่ว่า ลองทีละจังหวะจังหวะแรกอ่าน เกิดความยินดีเย่อ่านจังหวะเดียวนี่นะเกิดความยินดีเรื่องพันธุบ้านที่ดินยานยนต์ยินดีจังเลยหรือก็อาจจะยินดีเรื่องครอบครัวมีบุตรบริวารเข้ามาในครอบครัว อย่างนี้ก็ได้ นะ รับสัตว์เลี้ยงเข้ามาในครอบครัวอย่างนี้ก็ได้ดูดาวดวงเดียวมันดีจังแฮะอ้าว ดูเจ้าเรือนไปไหนเจ้าเรือนไปอารินั่นไงฮะ เจ้าเรือนไปอาริ พอเจ้าเรือนอาริ ยังไงอาริไปมรณะร่วมการเงินนะงานนี้ ก็ต้องตีเลยฮะมีเหตุเสียหายทางการเงินและ พันธุมาอยู่อย่างเงี้ย เกณฑ์เดือนนี้นะฮะมีเกณฑ์ซ่อมบ้านซ่อมรถระวังให้ดีครับมีเกณฑ์บ้านที่ดินยานยนต์มีเกณฑ์เสียหายมีเกณฑ์เสียตังเรื่องบ้านที่ดินยานยนต์มีเกณฑ์เสียตังเกี่ยวกับบุตรบริวารมีเกณฑ์เสียตังเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงก็ได้ครับ นะอ้าวลืมดาวพุธ <laughs> ลืมดาวพุธใครพุธวินาศนะวินาศวินาศไปไหนวินาศมาสู่การงาน วินาศนี่แปลว่าเฮ้ยงานฉันเสียหายตรงนี้ก็ถ่ายได้ครับหรือวินาศนะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลครับ นะวินาศนะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลเฮ้ยงานฉันไปสัมพันธ์อะไรกับต่างถิ่นแดนไกลลองจับทักษะดู นะทักษะเป็นกาลีก็เสียหายแหละครับทักษะดีก็ต่างถิ่นแดนไกลหรือ งานฉันต้องทำงานอยู่เบื้องหลังอะไรบางอย่างแล้วให้คุณอย่างนี้ก็ได้ นะครับอย่างนี้ก็ได้ครับและพุธนอกจากเป็นวินาศนะมาจากมิถุนก็คือสุภะสุภะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลอีกแล้ว นะ ญาติผู้ใหญ่กรรมะเนี่ยญาติผู้ใหญ่กรรมะคือยังไง นี่คือสุภาพแปลว่าญาติผู้ใหญ่มาสู่กรรมะกรรมะคืองานที่ฉันทำการกระทำ นะฉันต้องทำอะไรให้กับผู้หลักผู้ใหญ่นี่เขาให้แต่มันเกิดลาภเกิดผลนะอะไรอย่างนี้ นะหรือทำงานเกี่ยวต่างถิ่นแดนไกลหรือทำงาน มีอะไรมาให้ทำอยู่เบื้องหลังอย่างนี้ก็ได้ครับ อย่างนี้ก็ได้ครับน่าจะอยู่ประมาณนี้สำหรับลัคนาราศีตุลในเดือนกรกฎาคม สวัสดีครับ